ในวันและเวลาที่ พิกัดอื่นเนี่ยร้อนมากๆอยู่ไม่ได้เลยค่ะทุกคน เนี่ยต้องหนีขึ้นมาแปลงนี้ แปลงนี้อยู่บนเนินนะคะ ที่ตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ลมโชยชื่นใจ พาลูกค้ามาดูที่บนเนินนะคะ ก็ คนที่กำลังมองหาที่ดินบนเนินที่แปลงไม่ใหญ่ หามาให้แล้วนะคะ แปลงนี้ตอบโจทย์ให้คุณได้แน่นอน เป็นแปลงเล็กๆค่ะ ประมาณ 200 วาประมาณนั้น กับที่เนินแบบนี้ โฉนดคุดแดงนะคะ มาก่อนที่จะหมดนะคะ ดูที่ดินต้องดูฤดูแล้งๆ ขี้เหร่ขี้เหร่ <laughs> ช่วงนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ ปกติจะเห็นเขาใหญ่ตรงนั้น อลังการชัดมากนะคะ แต่ช่วงฤดูแล้งจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้จะให้ดูช่วงขี้เหร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่อยู่บนเนินค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะ อันนี้เนินจริงๆ แล้วก็เป็นเนินแปลงเล็กที่ค่อนข้างจะหาได้ยาก
ที่ดินหันไปทางทิศใต้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สูงจากระดับน้ำทะเล 464-465 เมตรโดยประมาณนะคะ ก็มีคนให้เมหานาแล้วค่ะ ที่บนเนินที่แปลงไม่ใหญ่ตรงนี้ตอบโจทย์ให้คุณได้แน่นอนกับราคาประมาณนี้เลยนะคะ 3 ล้าน 6 ถึง 4 ล้าน 8 ต่อแปลง 099-492-9197 ค่ะ